วันที่เราจะมารับพระพรอาเมน พี่น้องอาหารที่โรงทานก็มีเยอะนะคะ แต่ว่าอาหารฝ่ายวิญญาณก็เยอะเหมือนกันวันนี้นะคะ จะมีเทศถึงสี่กันนะคะพี่น้อง เราจะต้องอ้วนฝ่ายวิญญาณอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ถ้าพี่น้องรับเอาพระคำของพระเจ้า อะไรนะคะพระวจนะของพระเจ้านั้นหวาน ปานน้ำผึ้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะ กินพระคำของพระเจ้าให้อ้วนไปเลยนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องเราก็ สำหรับนักเทศของเราในวันนี้นะคะก็พร้อมแล้วนะคะ พร้อมตั้งแต่ หกโมงเย็นแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ ท่านแรกเลยนะคะที่จะขึ้นมากล่าวพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ เรียนเชิญสำหรับผู้นักเทศท่านแรกนะคะคุณนงนุชไตรประวัติค่ะเรียนเชิญค่ะ
ฮาเลลูยา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สวัสดีสำหรับวันนี้ครั้งที่สามที่เราได้ ขึ้นมาเทศนา ครั้งแรกก็สั่นครั้งที่สองก็สั่นครั้งที่สามก็ยังสั่นอยู่ค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่จะมาเผยพระวจนะร่วมกัน วันนี้นะคะ นงนุชจะมาในหัวข้อ เดินหน้ายอมรับสู่การแก้ไขข้อบกพร่องของตนเอง วันนี้เราจะมาในหัวข้อนี้ให้ทุกคนร่วมกันอธิษฐานร่วมกันก่อนค่ะ ข้าแต่พระเจ้า เราขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้คำเทศนาและคำบรรยายในค่ำคืนนี้เป็นมาด้วยฤทธิอำนาจของพระเจ้าและให้เป็นสิ่งที่พูดส่วนตัวกับเราแต่ละคน อย่างเจาะจง จนเราได้รับการดลใจและได้ยินเสียงของพระเจ้า ที่เป็นการสำแดงส่วนตัวในชีวิตของเราเพื่อเรา จะได้พบกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์และจะได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยฤทธิ์เดชอำนาจแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ในค่ำคืนนี้เราขอถวายเกียรติแด่พระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้อบกพร่องนะคะของคนเราในปีนี้นี่คือเรา เดินทางมาจนถึงเดือนนี้คือเดือนที่ห้าแล้วจะครึ่งปีแล้วทุกคนเคยย้อนกลับไปดูไหมคะว่าตัวเองมีข้อบกพร่องตรงไหนบ้าง นะคะระยะเวลาของเราในการข้อบกพร่องเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเรามีสิ่งที่ต้องแก้ไขและเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างบางคนบอกว่าข้อบกพร่องของฉันเนี่ย เป็นความบาปบางคนบอกข้อบกพร่องของผมมันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ มันเป็นความบาปโดยไม่ได้ตั้งใจมีไหมคะบาปโดยไม่ได้ตั้งใจข้อบกพร่องเหล่านี้อาจจะหมายถึงลักษณะนิสัยของ เรา ซึ่งหมายถึงอารมณ์ของเราร้อนเกินไปหรือเปล่า หรือเย็นเกินไปหรือเปล่า จนกระทั่งกลายเป็นคนเชื่องช้า หรืออาจจะเป็นทัศนคติบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ที่เราใช้ในการมองตนเอง มองคนอื่น และมองสถานการณ์ทั่วๆไป ข้อบกพร่องเหล่านี้แม้บางอย่างฟังดูเหมือน ไม่ได้เป็นความผิดบาป ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ แต่ในขณะเดียวกันมันสามารถนำเราไปสู่ความบาปได้ บางคนบอกว่าเราบกพร่องโดยสุจริตใจ ในในพระธรรมเลวีนิติบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสามนะคะ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่า ถ้าผู้ใดทำบาปโดยไม่เจตนาต่อพระบัญญัติประการหนึ่งประการใดของพระยาเวห์ที่ทรงห้ามไว้ และเขาได้ทำผิดข้อหนึ่งข้อใด ถ้าปุโรหิตถ้าปุโรหิตผู้รับการเจิมไว้ทำบาป ย่อมนำความผิดมาสู่ประชาชน เนื่องจากบาปที่เขาทำ ให้เขานำโคหนุ่มไร้ตำหนิมาถวายแด่พระยาเวห์เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป พระเจ้าบอกว่าอะไรคะ บอกให้ปุโรหิตนำโคหนุ่มที่ไร้ตำหนิมาถวายเป็นเครื่องบูชา เพื่อจะชำระบาปที่เขาทำโดยไม่เจตนา เพราะฉะนั้นแม้ว่าอาจจะเป็นบาปหรือเป็นข้อบกพร่องที่เขาทำโดยไม่ได้เจตนานะคะ แต่พระเจ้าก็ให้ความสำคัญว่าสิ่งนั้นเนี่ยที่เราต้องแก้ไขด้วยเช่นเดียวกัน เจตนาหรือไม่เจตนาถ้ามันเป็นการพลาดเป้าหมาย ในการละเมิดหรือการละเลย มันก็นับเป็นความบาปด้วยทั้งสิ้น ยกตัวอย่างนะคะ เหมือนเราเล่นกีฬาตีเทนนิส มันจะมีสองฝั่งใช่ไหมคะ แล้วเราตีนอกเส้น แล้วกรรมการถามขานว่าฟาวล์ แล้วเราโต้กรรมการว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่ถ้ามันเลยเส้นไป ฉันไม่ได้ตั้งใจกรรมการก็จะบอกว่า โค้ชบอกผมว่า ผมเข้าใจคุณนะว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่กรรมการก็ต้องตัดแต้มคุณ เพราะฉะนั้นบาปไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ มันก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องจริงจังในการแก้ไขมัน และพระเจ้าได้ให้ความสำคัญกับคริสเตียนทุกคนนะคะ ที่จะต้องแก้ไขชีวิตของเราเอง ทั้งในบาปที่ตั้งใจ หรือข้อบกพร่องที่ตั้งใจก็ตาม เหตุที่พระเจ้าต้องการให้เราจัดการกับข้อผิดพลาดต่างๆ นั่นเพราะว่าความผิดพลาดชีวิตเรานั้นเป็นสิ่งที่ศัตรูในฝ่ายวิญญาณต้องการโจมตี มารซาตานต้องการโจมตีจุดอ่อน ต้องการโจมตีข้อผิดพลาด หรือข้อบกพร่องเหล่านั้น อาจดูเหมือนเป็นข้อบกพร่องที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนะคะ แต่เราสามารถเรื่องข้อบกพร่องที่ไม่ใหญ่โตเหล่านั้นเมื่อขยายผลและนำเราให้จมลงไปในบาปมากขึ้นเรื่อยๆ บางคนตกที่นั่งลำบาก เพราะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ บางคนตกที่นั่งลำบาก เพราะว่ามีนิสัยชอบประชดประชันนะคะ พอประชดไปเรื่อยๆนะคะ กลายเป็นการทำลายตัวเองนะคะ บางคนชอบพูดเกินจริง จนสุดท้ายก็ตกที่นั่งลำบากค่ะ เพราะการพูดเกินจริงหรือพูดเล่นไม่เป็นเรื่อง บางคนก็ปกป้องตัวเองอย่างผิดๆ ก็นำให้ตัวเขาเนี่ยเข้าไปสู่ที่นั่งลำบากในที่สุด บางคนขาดวินัยค่ะ เริ่มจากการตื่นสายค่ะ ตื่นสายนะคะ ไปทำงานไม่ทันค่ะ ใครเนาะค่ะ ไปทำงานไม่ทัน ไปเรียนไม่ทันนะคะ ไปสอบไม่ทัน ไปสมัครงานไม่ทัน สุดท้ายก็เริ่มบานปลายไปเรื่อยๆ แล้วปล่อยตัวเองไป เพราะว่ารากจากการขาดวินัยมาจากการปล่อยปละละเลยกับตัวเองนะคะ พระเจ้าจึงต้องการให้เราเผชิญหน้ากับความบกพร่องเหล่านั้น พระเจ้าต้องการให้เราเผชิญหน้ากับความผิดพลาดหรือความอ่อนแอเหล่านั้น แล้วลงมือแก้ไขด้วยความเชื่อ ก็เหมือนในพระคัมภีร์วีรบุรุษวีรบุรุษความเชื่อท่านหนึ่งนะคะ ก็คือกษัตริย์ดาวิด ก็ยังอธิษฐานต่อพระเจ้าขอให้ทรงค้นจิตใจของข้าพระองค์ ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อที่ยี่สิบสาม ข้าแต่พระเจ้าขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์ และทรงรู้จักจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงทดสอบข้าพระองค์ และทรงรู้จักความคิดของข้าพระองค์ ดาวิดเปิดใจนะคะของเขาขอให้พระเจ้าเข้ามา ค้นดูจิตใจของท่านแล้วทดสอบจิตใจของท่าน ให้รู้ว่าสิ่งนี้ถูกหรือว่าสิ่งนี้ผิด พระองค์จะเข้ามาให้ท่านรู้จักสิ่งที่อยู่ภายในความคิดของตัวท่านเองนะคะ เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าใครก็ตามทุกคนต่างต้องเผชิญสถานการณ์การทดสอบจิตใจค่ะ ทดสอบท่าทีของชีวิตตัวเรา เพื่อเราจะได้แก้ไขข้อบกพร่องของชีวิตเรา การเผชิญหน้ากับความบกพร่องในที่นี้นะคะ มียกตัวอย่างสามประการที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ หนึ่ง ค้นพบข้อบกพร่องของตัวเรา เราจะซ่อมแซมหรือแก้ไขสิ่งอะไร ก็แล้วแต่เราก็ต้องเริ่มจากการที่เราต้องค้นพบค้นพบข้อบกพร่องของตัวเราเองก่อน แก้ไขชีวิตของเราเอง เราจะแก้ไขในครั้งต่อๆไปยังไง เราก็ต้องค้นพบข้อบกพร่องของตัวเราที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไร ในพระคัมภีร์บทที่สอง พระคัมภีร์สองโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่ห้านะคะ จงพิจารณาตัวเองดูว่าท่านทั้งท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในความเชื่อหรือไม่ จงพิสูจน์ตัวเองพวกท่านไม่ตระหนักว่าพระเยซูคริสต์สถิตอยู่ในท่านทั้งหลายหรือ นอกจากพวกท่านไม่สามารถผ่านการพิสูจน์นะคะ การค้นพบจุดที่เป็นข้อบกพร่องของตัวเอง จึงเป็นความซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับพระเจ้า ที่เราจะเรียนรู้จากตัวเอง และค้นพบข้อบกพร่องของตัวเรา เพื่อจะรับการปรับปรุงและแก้ไขนะคะ ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้น เพราะเรารับรู้ความผิดพลาดของคนอื่นมากกว่าใช่ไหมคะ เราจะมองว่าคนอื่นเนี่ยรับรู้ความผิดพลาดของตัวเราเอง เรามักจะรู้ว่าคนนั้นผิดยังไง คนนี้ผิดยังไง แต่เรามักจะไม่ค่อยรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยผิดอย่างไร และเมื่อเราจดจ่อกับความผิดของคนอื่นมากเกินไปเท่าไหร่เราก็จะละเลยความสนใจความผิดของตัวเราเองเพื่อจะแก้ไขมากขึ้น มีเรื่องเล่านะคะจากมีคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ เขาไปหาหมอ แล้วบอกหมอว่าหมอครับ ภรรยาของผมอ่ะเป็นอะไรไม่ทราบพูดไปเขาไม่เคยสนใจกับผมเลยเขาไม่เคยตอบรับเธอเย็นชากับผมเสมอเสมอ คุณหมอก็เลยถามมาว่าภรรยาของคุณลุงอายุเท่าไหร่คุณลุงก็เลยตอบว่าอายุหกสิบคุณหมอก็เลยตอบว่าเป็นไปได้ไหมที่ภรรยาของคุณลุงเนี่ยอาจจะหูเสื่อมก็ได้ ทีนี้คุณหมอก็เลยแนะนำให้คุณลุงนะคะกลับไปบ้านเพื่อที่จะไปคุยกับภรรยาของเขาโดยแนะนำว่าให้คุณกลับไปที่บ้านยืนห่างๆภรรยาคุณนิดนึงแล้วก็พูดให้ภรรยาฟังถ้าเธอยังไม่ได้ยินก็ก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงเท่าเดิมเพื่อให้ภรรยาฟัง คุณลุงก็มีความรู้สึกคุณหมอคนนี้เก่งจังเลยทำไมรู้ได้ยังไงว่าภรรยาของเราหูเสื่อม คุณลุงดีใจนะคะ ทีนี้พอถึงบ้านเสร็จปุ๊บเปิดประตูเข้าไปภรรยาก็ถือมีดอันหนึ่งกับหั่นผักอยู่นะคะ ก็เดินเข้าไปใกล้ๆภรรยาเลย ด้วยจุดที่ว่าภรรยาต้องได้ยินแน่นอน ที่รักวันนี้ทำกับข้าวอะไร ภรรยาก็ยังคงนิ่งเฉยนะคะคุณหมอก็เดินอีกก้าวหนึ่งเราก็เดินไปอีกก้าวหนึ่ง ที่รักวันนี้ทำกับข้าวอะไร นี่ก้าวที่สองแล้วนะก็ยังไม่ตอบเอ๊ะหรือว่าภรรยาจะหูเสื่อมจริงๆก็เดินไปอีกก้าวหนึ่งนี่คือก้าวที่สามแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ยินด้วยน้ำเสียงเท่าเดิม ก้าวที่สี่นะคะเดินไปใกล้แล้วอันนี้ได้ยินแน่นอนที่รักทำกับข้าวอะไรภรรยาก็หันมาตอบด้วยมีดแล้วหันมาที่คุณลุงนะคะก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสี่รอบแล้วไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ใช่ละ
ก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมคะว่าเราอะไม่เห็นเลยว่า เราอะมีความผิดพลาดตรงไหนเรามองแต่ว่าภรรยาไม่สนใจถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ตัวเราเองอะมีความผิดอยู่ที่คนอื่นเราคิดว่าคนอื่นผิดแต่เราไม่ผิดถูกไหมคะบางทีปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความผิดของคนอื่นแต่เป็นเพราะเราไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเราเอง เราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆกลายเป็นปัญหาเหมือนคำพูดที่ว่าถ้าคนเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนอเมนไหมคะ
อาเมน
ถ้าตัวตนเปลี่ยนสถานการณ์ก็เปลี่ยนคนรอบข้างก็เปลี่ยนใครบึ้งตึงกับเราใครเกลียดชังเราเราก็เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยน ถ้าเขาเกลียดชังเราก็รักเขาเขาก็จะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าค้นพบปัญหาในความบกพร่องของเราก็จะไปสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่อยู่รอบข้างของคนเรานะคะคนส่วนใหญ่มักโทษสถานการณ์สภาพแวดล้อมแต่ลืมไปว่าข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไขอยู่ที่ตัวเราเองต่างหากในสองโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่ห้าอาจารย์เปาโลจึงพยายามเน้นย้ำว่าจงพิจารณาตัวเองว่าท่านดำรงอยู่ในความเชื่อแท้หรือไม่ สำหรับบางคนที่มาเตือนเขาไม่ว่าจะทำอย่างไรก็แล้วแต่ ฉันไม่ได้เป็นอย่างนี้คุณกำลังเข้าใจผิดนะคุณกำลังตัดสินใจเราผิดนะในเมื่อเราปฏิเสธไม่ยอมรับตั้งกำแพงเกิดขึ้นมาปกป้องตัวเราเองว่าเราเนี่ยไม่บกพร่องเลย แล้วก็เห็นข้อผิดพลาดข้อที่จริงในชีวิตเนี่ยของเราเปิดใจ อย่างสมมติว่าเราทำผิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนิดเดียวเองก็ไม่ได้นะคะ เราต้องเปิดใจยอมรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ เพราะเราเป็นวิหารของพระเจ้า พระเจ้าจึงอยากให้เราตระหนักและก็รู้ในสิ่งที่ข้อบกพร่องของตนเอง และเมื่อเราค้นพบข้อเหล่านั้นยอมรับตนเองก็จะเข้าไปสู่กระบวนการแก้ไขได้ในขั้นต่อไป ในยอห์นบทที่เก้าข้อที่ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด นะคะ เมื่อพวกฟาริสีที่อยู่ใกล้พระองค์ได้ยิน ได้ยินอย่างนั้นจึงกล่าวแก่พระองค์ว่าเราตาบอดด้วยหรือ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าพวกท่านตาบอดท่านก็จะไม่มีบาป แต่พวกท่านพูดเดี๋ยวนี้เองว่าเรามองเห็น เพราะฉะนั้นบาปของท่านยังมีอยู่นะคะ ฟาริสีบอกว่ายังไงคะ บอกว่าตัวเขาเนี่ยมองเห็น เขารู้ทุกอย่าง เขาแจ่มแจ้งกระจ่าง แต่เพราะว่าสิ่งนั้นพระเยซูก็บอกว่าบาปยังคงอยู่ในชีวิตของเขา เขามีบาป เพราะเขาบอกว่าตัวเขามองเห็น แต่จริงๆแล้วเขามองไม่เห็น ความผิดของตัวเอง ความผิดทั้งหมดยังหลบซ่อนอยู่ในชีวิตของเขา เพราะความหยิ่งและการปกป้องตนเอง ทำ ทำให้ฟาริสีเนี่ยห่างไกลจากการชำระด้วยพระคุณของพระเจ้า ไม่ใช่บาปที่ทำร้ายคน แต่เป็นบาปที่ไม่ได้รับการแก้ไขต่างหากที่ทำร้ายคนของพระเจ้า เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงต้องค้นพบข้อบกพร่องของตนเอง จัดการแก้ไขสิ่งเหล่านั้นเสีย ข้อสองนะคะ ลงน้ำหนักแก้ไขข้อบกพร่องตามที่พระเจ้าทรงนำ ไม่เพียงแต่เราจะค้นพบความบกพร่องหรือตระหนักข้อบกพร่องของตนเอง แต่เราต้องลงน้ำหนักเพื่อจะแก้ไขข้อบกพร่องเหล่านั้น หรือข้อผิดพลาดตามที่พระเจ้าตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำ เราเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เราเชื่อในพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ดำเนินชีวิตอยู่ในเรา ทิตาบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองถึงสิบสามนะคะ ผู้ทำนายคนหนึ่งจากพวกเขาเองเคยกล่าวว่า ชาวคริสต์ชอบพูดปดโหดร้ายเหมือนสัตว์ เกียจคร้านและตะกละ คำพยานของเขาเป็นความจริง เพราะฉะนั้นท่านจงกล่าวว่าเขาให้แรงๆ เพื่อให้เขามีความเชื่อที่ถูกต้อง อาจารย์เปาโลจริงจังกับการแก้ไขนะคะ ตามสิ่งที่พระเจ้าทรงนำ ท่านรู้ว่าพระเจ้าตรัสต้องมีน้ำหนัก มีนัยยะที่ต้องให้ความสำคัญ บางครั้งพระเจ้าตรัสว่าเราบกพร่องในเรื่องนี้เราต้องแก้ไข และมองว่ามันเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆ เราก็ปล่อยมันผ่านไปไม่ได้ เป็นการปล่อยให้เสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตนั้นผ่านไปโดยการเพิกเฉย แต่พี่น้องเรื่องความเล็กน้อยจำนวนมากสร้างความเสียหายที่ใหญ่โตค่ะ ตึกนะคะ เวลามันพังทลายเนี่ยไม่ได้พังด้วยเสาทุกต้นนะคะ ไม่ใช่ตึกเสาต้องตึกสตงนะคะ ไม่ใช่สตงนะคะ แต่แต่มันคือเสาบางต้นนะคะ ที่มันจะมีรอยร้าว เมื่อเสาต้นนั้นพังลง มันก็จะดึงเสาต้นอื่นๆ ให้พังคลืนลงมาด้วย ความล้มเหลวในบางครั้งก็บกพร่องจากจุดเล็กๆนะคะ โดยคิดว่ามันไม่สำคัญ เมื่อเราปล่อยให้จุดเล็กๆ ปัญหาเล็กๆ ที่มันเกิดขึ้นกับเรา แล้วไม่ยอมแก้ไข มันก็จะเติบโตไปกับเรา แล้วเมื่อวันหนึ่งมันล้มคืนลงมา มันก็จะลากชีวิตของเราเนี่ยให้ล้มคืนลงไปด้วย มารก็ใช้ช่องทางนี้ค่ะ ในการทำลายชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับเรา ตอนนี้ต้องเปลี่ยน เรื่องนี้ต้องเปลี่ยน มาระโกบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เพราะว่าจากภายภายในมนุษย์หรือจากใจมนุษย์นั่นแหละที่ความคิดชั่วร้ายเกิดขึ้นมา คือการล่วงประเวณี การลักขโมย การฆ่าคน การเป็นชู้ การโลภ การอธรรม การล่อลวง ราคะ ตัณหา การอิจฉา การใส่ร้าย ความเย่อหยิ่ง ความเขลา สารพัดความชั่วเหล่านี้มาจากภายใน และทำให้มนุษย์เป็นมลทิน พระเจ้าจะเปิดเผยเพื่อให้เรารู้จักตัวตนของเรา เพื่อที่จะจัดการแก้ไข และเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับเราสิ่งนี้ เราต้องเปลี่ยน ขอให้เราทำในข้อสองในข้อนี้ก็คือ ลงน้ำหนัก ลงน้ำหนักเพื่อจัดการอย่างจริงจังกับสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับเรา จัดลำดับความสำคัญและการวางแผนอย่างจริงจัง เพื่อจัดการกับข้อผิดพลาดเหล่านั้น บางครั้งเรารู้สึกว่าเราเป็น เป็นหมีค่ะ <laughs> เรารู้สึกเหมือนเราเป็นหมีที่แบบ ที่จะไล่ตะปบคนอื่นนะคะ ที่จะไล่ตะปบคนอื่นได้ตลอดเวลา เวลาเราหงุดหงิด ฉุนเฉียว เวลาเรานอนน้อย เวลาเราพักผ่อนน้อย เราเครียด เราก็เป็นเหมือนหมีที่มันแบบมีความเกรี้ยวกราด ไล่ตะปบทุกคนที่เข้ามานะคะ <laughs> ไล่ตะปบทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็ต้องรู้แล้วว่าเวลาเราหงุดหงิดเนี่ย เรานอนน้อย เราต้องทำยังไงคะ ถ้าเป็นหมี ต้องจำศีลค่ะ <laughs> ต้องจำศีลนะคะ เข้าถ้ำจำศีลนะคะ หรือไม่ก็สงบสักพักนิดนึง ไม่ปล่อยให้ไปสู่แบบจุดสุดขีด เพราะเรารู้ว่าธรรมชาติของเรานะคะ เวลาเราโมโหสุดขีดเนี่ยค่ะ เราจะอ่อนแอจะจัด เราจะไปสู่กับการที่พูดไม่ดีกับคนรอบข้างนะคะ ก็ต้องป้องกันตนเองไม่ให้ถลำไปสู่จุดนั้น และเมื่อเราสร้างนิสัยแห่งความสงบในจิตใจของคนเรา ไม่ให้เป็นคนเจ้าอารมณ์ หงุดหงิดบ่อย แล้วก็เกิด เราก็จะเกิดนิสัยใหม่ๆขึ้นมา นิสัยเก่าๆเราก็จะหายไป ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์พูด ขอให้เราร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยการให้น้ำหนักกับสิ่งเหล่านั้น เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเอาจริงเอาจัง และเป็นรูปธรรมจริงๆ พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ต้องการให้เราเป็นวิหารที่ไม่สะอาด พระองค์จะเปิดเผยให้เราเป็นเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในชีวิตของเรา เราจึงควรมีเวลาในการฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และมีเวลาให้พระองค์ได้ตรัสในชีวิตของเรามากเพียงพอ ทั้งการอ่านพระคัมภีร์ การเฝ้าเดี่ยว บางครั้งสิ่งที่เราใคร่ครวญในพระวจนะของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะตรัสเป็นถ้อยคำบางอย่าง กระโดดเข้ามาแตะใจเรา เหมือนทุกคนที่เข้ามาแตะใจเรา และให้จิตใจของเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องพิเศษบางอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เราเปลี่ยนแปลง อย่าเพิกเฉยต่อสิ่งเหล่านั้น ข้อสามนะคะ พึ่งพาให้พระเจ้าเพิ่มพูนความเชื่อฟังของเรา เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงข้อบกพร่องหลายครั้งมันไม่ง่ายใช่ไหมคะ บางครั้งมันต้องการการตัดสินใจที่สร้างความกระอักกระอ่วนในใจเรา เราไม่อยากจะทิ้งนิสัยบาป พูดไม่เพราะไม่เพราะเนี่ย เราไม่อยากทิ้งนิสัยบาป เราก็พูดเกรี้ยวกราดเข้าไปทุกวันทุกวันนะคะ เราไม่อยากเปลี่ยนแปลงความชอบของเราแบบเนี้ย รสรสนิยมการพูดจาของเราเป็นแบบเนี้ย ไม่อยากเปลี่ยนแปลง มันอาจจะมีความรู้สึกกระอักกระอ่วน คนฟังก็อาจจะกระอักกระอ่วนกับเราไปด้วย ในการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลง เราต้องการสิ่งที่มันไม่ไกลจากเรื่องของความพร้อมในใจ คือการตัดสินใจเลือกที่จะเชื่อฟังนะคะ พระเจ้าไม่ได้มาให้เรารู้สึกดี แต่พระองค์มาเพื่อต้องการให้เราตามพระองค์ได้ดี พระเจ้าไม่ได้มาเพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้น แต่พระองค์ต้องการให้เราตามพระองค์ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม อาเมนไหมคะ เมื่อเราเจอสถานการณ์ที่พระเจ้าเลือกให้เราเปลี่ยนแปลง บางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราอาจจะเจอความกระอักกระอ่วนใจ แต่ขอให้เราพึ่งพาพระเจ้าเพื่อเพิ่มพูนสิ่งสำคัญในชีวิต คือความเชื่อฟัง ความเชื่อฟังที่ตัดสินใจผ่านขั้นตอนแห่งความรู้สึกที่สับสนนั้น แต่ก้าวข้ามความอ่านอ่อนแอนั้น อ่อนแอนั้นที่จะยากจะข้ามผ่านได้ ในพระคัมภีร์โรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปดนะคะ เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระเจ้าของพระองค์ นั่นหมายความว่าเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์พระเจ้าร่วมกันก่อเกิดผลดีแก่เรา แก่คนที่รักพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราจะไม่ตัดสินใจตามลำพัง เพื่อจะเพิ่มพูนความเชื่อฟังของเราเองและตัดสินใจด้วยตัวเอง พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าทำงานพระองค์ร่วมกันกับเรานะคะ อาเมนไหมคะ เพราะพระเจ้าทำงานกับเรา เราจึงไม่ได้อยู่ลำพังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา พระองค์จะเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเรา พระองค์จะประทานกำลังให้กับเรา พระองค์จะร่วมกันก่อให้เกิดผลดีกับเรา พระองค์จึงทำงานร่วมกับเรานะคะ ในไม่เพียงแต่พระองค์บอกว่าเราบกพร่องตรงไหน แต่พระองค์จะร่วมมือกับเราในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ซึ่งการร่วมมือนี้ไม่ได้ตกอยู่ในพระเจ้าของเราฝ่ายเดียว แต่เป็นส่วนของเราต่อการตัดสินใจตอบสนองในสิ่งที่พระเจ้าเรียก ในวันนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่พูดไปเราอยากหนุนใจด้วยสามสิ่งที่พูดไปก็คือ ค้นพบข้อบกพร่องของตัวเรา ลงน้ำหนักแก้ไขข้อบกพร่องตามที่พระองค์ทรงนำ พึ่งพาให้พระเจ้าเพิ่มพูนเชื่อฟังของเรา ในพระธรรมเลวีนิติที่พูดไปบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสาม สอนให้เราไม่หลีกเลี่ยงนะคะ ข้อบกพร่องของตนเอง แต่ให้กล้าหยุดสำรวจและสารภาพบาปต่อพระเจ้า ไม่ว่าบาปนั้นจะเล็กน้อย ไม่ตั้งใจหรือเกิดจากความไม่รู้ และในวันนี้นะคะ คุณมีสิ่งใดที่อาจจะมองข้ามว่าไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วกระทบต่อผู้อื่น คุณพร้อมที่จะนำสิ่งนั้นไปวางต่อพระเจ้า และขอการลบล้างไหมคะ วันนี้ขอจบพระคำด้วยวันนี้ให้ทุกคนอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์โปรดเปิดตาของข้าพระองค์ให้เห็นบาปแม้สิ่งที่ข้าพระองค์ไม่ตั้งใจทำผิดขอทรงล้างชำระและเปลี่ยนแปลงจิตใจของข้าพระองค์ให้มีท่าทีอ่อนน้อมกล้ายอมรับและกลับใจอย่างแท้จริงขอทรงนำชีวิตให้เดินในทางของพระองค์เสมออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ